อ้าวทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอจนบ่ายแล้วเนี่ยค่ำแล้วเนี่ยทำอะไรอยู่เธอน่ะ
ไปขุดจิรอมา
เอากิโลมา
ไปไหน
นี่นี่
จากไหน เอ้ามาจากไหนนั่นน่ะ
แม่ใครมาหา
เอื่อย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 มาแต่ฝรั่ง
มาจากไหน เอาไปไว้
อ๋อ ไปช่องฟิตเหรอ
ถ้าครัวมืออื่นเออถ้าครัว
มาแล้วมาแล้ว
ครัวมาแรง
ครัวแล้วอันหนึ่งแล้วยังบ่ทันได้ครัว
เออเดี๋ยวมาแรงขัวมาแต่พุ่นจังสิมาขัวกินกับข้าวเหนียว
ป้าดขึ้นมางามแท้ ขึ้นมางามแท้มื้อนี้ฮะ
อันนี้มาแต่ไสเนี่ย
มาแต่สวรรณเขตค่ะ
แต่สวรรณเขตแมนบา
โดย
เฮ้ยคือว่าจะมาแต่หมู่บ้านนี้
เอามาฮอดแล้วแต่ว่ามาแต่สวรรณเขต
ไม่เห็นโทรหาย่าเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าว่าบ่โทษเถอะ
มิดสิริไปเลยอ่ะ
อย่าว่าบ่โทษเถอะ
อันนั้นไผมาจาก
ก็เบิ่งเขา อันนี้เอ่ย
มานำมาแต่ไสก่อเอื้อยเพิ่น
อันเพิ่นเป็นนักร้อง
โอ
มาจากฝั่งลาวมาฝากเนื้อฝากตัวนำคุณยานำ
้ ติ ผากเนื้อผากตัวติโอ้เพิ่นฮ้องเพลงบ่
โดย กระฝากนั่นนะ
เด้อเพิ่นเป็นนัก
โดยแม่
อ๋อ
ร้องผู้ใดรู้จักบ่บัดนี้
อืม บ่รู้จักแล้ว
นี่มีคนรู้จักบ่พี่น้อง
บ่แล้วบ่รู้จักแล้ว
นี่ผู้ใดรู้จักทายถูกบ่
บ่รู้จักแล้วข้อยบ่แม่นคนลาวเนาะ
รู้จักบ่ อ้าว
บ่แม่นคนลาวเนาะ
บ้านผมเอิ้นจิบนได้หมดแล้วอยู่กับจิบน
เอาไปขึ้นรถไปคุยกันบนรถเลยไป
ค่ะ
ก็ไปเลย
อะไรเอ่ยเอ้ยสิออกไปสมัครงานอีกค่ะ
เอาเรายังไม่ได้เอากระเป๋าเลย ไปขึ้นรถเลย
ไปบ่
ไม่ไปแกก็ไม่ให้อยู่คนเดียวอยู่ดีอยากอยู่จะแย่อยากอยู่จะแย่อยู่แล้ว
เป็นยังไง นี่นี่นี่แม่ลุงแม่ลุงพี่น้อง
อ๋อสวัสดีค่ะ
แม่ลุงนะคะเลขาคุณยาค่ะ
อยากอยู่คนเดียวตลอดแหละแกไม่ให้อยู่นั่นแหละ
น่ะป้ามือนี้คือสวยแท้โพดโพดมะม่วงมักแตง
โทษโทบักโมบักแตงนะจ๊ะ
คือสวยแท้
ไปค่ะนั่งตรงไหนนะ
ไอ้นั่งข้างหน้าคุณยา
อ้าวสวัสดีแม่สุนิสา
สวัสดีค่ะแม่บ่ได้ลงไปบ้านบ้านพาไปเลย
อ้าว โทบักโมบักแตงเป็นใจ
ก็โอเคอยู่ไป
โอเคอยู่
ครั้งแรกเนาะ
ป้าหอมอย่าง
ไปครั้งแรก
โทษโทจริงๆ
แม่สวยนะแม่
ค่ะสวยสวยเสมอล่ะ
ใส่ชุด
ผู้ได้หูพี่น้องคนเมื่อกี้นี่ผู้ใดผู้ใดหูนี่
ชิมไหมแม่ ไม่ชิมไหม
อะไรอะกาย
โอ้
รักเหมือนเดิม
ศาสตร์
ยดีใจนะ
รักเหมือน
รู้จักบ่
แม่เนาะเหมือน
เดิมรักเหมือน
แบบแบบ
เดิมโอ
เดิม
จากพี่อันนั้น
้ย
คิดถึงอยู่
เลยนะเนี่ย
รู้จักบ่พี่น้อง
ถ้าไม่
มาจากไหนเนี่ย
อย่างนั้นก็ไปด้วยกันนี่แหละ
จากม่องมันเลย
เออแม่
มองมาแล้วอุ้ย
เนาะเผื่อมีโอกาสหน้าเขาก็ไปน้ำ
เนาะมีโอกาสเนาะ
ไหนดูซิลอง
เออ
เอ้ยเอ้ยแล้วห้อง
ชิมดู
หนูไปไสมาไสแต่บ่ได้ไปไสหนูอาจจะมาเออไปมาเยี่ยมมายามเนาะแม่เนาะ
เพลงให้ฟังบ่เสียงม่วนบ่ มีคลิป หัวแล้วเพลงอะไร
ใช่ใช่
อืมต้องไปกรุงเทพไปหากันก็ได้
อืม
พี่ภูมิยังบ่รู้จัก
เข้มข้น
เข้มข้นเลย
ค่ะ
พี่ภูมิยังบ่รู้จักเอ้ยแล้วเมื่อกี้แล้วคือไผ
ดวงอะไรนะ
เยอะ
ไป
โอ้
ถ้าเทียไปไพ่ที่ไพ่เทียอย่าง
เกือบไม่
ที่ไปบอกลูกบอกเต้าว่าจังสีจังสัน
เออ
แล้วคือไผ
มีเวลาเนาะเออมันแม่ไม่มีเวลา
ไป แดดจังเปิงเหรอแม่เอ้ย
แม่
มันก็หนีแล้วคือไผ
แม่นิสาวันนี้ก็สวยเนี่ย
เอาโอ้
สวย
ย
อาต่างคนต่างสะอ่อนกัน
พี่น้องมาเจ้าค่ะ แซ่บแซ่บ
ไม่ได้เห็นกันหลายวันก็สวย
แม่ได้สวยอย่างน้ำเพิ่นดอกมันเปล่ารีบๆทั้งนั้นเออ
อืม
อืม
มาติดใจแล้วอร่อย
ไปตรงหรือซ้ายแม่
ใครมาเป็นลูก
ได้ส่งเรือใส่ดีกว่า
อืม
ตรงก็ได้ซ้ายก็ได้
ติดใจไหมแม่
อร่อยอ่ะ
ได้หมด
เออ
เขาออกไปเลยนะแม่
อร่อยมาก
ค่ะ
มา
ไอ้เพิ่นเออเออ
ขอปั้นใหญ่ๆหน่อย
เออออกมาข้างนอกดีมันจะได้เห็นนั่นเห็นนี่เจาะๆแจ๊ๆเนาะแม่เนาะ
พี่น้องแล้วคือไผเมื่อกี้นี่เนาะ เราทำบนแต่งหน้านะคะพี่น้องละ
เพราะแม่สิได้เดี๋ยวสิได้ไปหลายมื้อบ่บัดนี้
เพิ่นห้ากันมาแต่ฝรั่งเศส
เดินทางเมื่อไหร่ล่ะแม่
โอ้ยมือธรรมดามือนี้มีงานเด้บัดนี้เขาเจ้าก็ยกเลิกเขาจะว่าฝนพายุเนี่ย
พ่อพี่น้องเป็นเอื้อยหักงูก็ค่ะ
ธรรมดามีได้บ่สิ
ค่ะแม่มีแต่หมู่บ้านแต่เมื่อคืน ก็ไม่ได้เล่นวันนี้อีก
อืม
สิไปเล่นใจมัน
วันนี้ก็จะไปกรุงเทพพู้นแหล้ว
จักมือละแม่
มื้ออื่นเช้าก็สิออก8 โมงเช้า
ไปจักมือกรุงเทพมัน
ไม่รู้ก็สิประมาณหลายมื้ออยู่
เอาไปขวดแล้วสิหรอนะ
3-4 มือ
คิดว่า
โอ
มาคุณย่า
้
นะ
ใส่เสื้อ
สิบ่ได้พ่อกันด้วยดิ
เอาขี้เอา
ใส่เสื้อร้านได้บ่
ขี้เอาตดมันออกหรือยังอ่ะ
บ่คุณย่า
ฮะ
ใส่เสื้อร้านได้บ่
เอาขี้เอาตดออกหรือยัง
เอาแล้วค่ะ
เด้
สิใส่เสื้อร้านได้บ่
หืม นี่อย่างอ่ะ
เสื้อหอพันขามโค้งอันเอาไปสูตรมาเลยเด้
บอก
ใส่ได้บ่
ไปสูตรมันเหรอติ
อืม
อืม ใส่ได้บ่
ให้เพิ่นจมให้หรอบ่
อ๋อ
ใส่ได้บ่
อ๋อ
เออได้ มาแค่เบอร์
มาเด้
L
เอ้ยเดี๋ยวค่ะแอลมันสิบ่ใหญ่โพดบ่
อ๋อ
เบอร์ M มันก็สิรัดรูปโพดมันวัยรุ่นเนาะ
สิ มันสิได้เอาไปลายมือแล้วสิบ่ได้มาบอก
เดี๋ยวสิซื้อน้ำแม่ให้จักโต
ลูกบอกต่อไว้ว่าติ
อ่า
บ่ได้มาบ่เปิดฤดูกาลจังซี่เนาะแม่เนาะ
เออ
อ๋อมาคุยไว้ก่อนเออดีมาบอก ฉันก็บ่มีเวลา
อืมไอแดงเดินหนังของเราไปแล้วค่ะพี่น้อง
เขาออกถนนใหญ่ไปเลยแม่แล้วเขาก็ไปยูเทิร์นกลับมาคือเก่าหั่นแหละ
อืม
ไปฟังหุ่นลานเพิ่นอยู่หุ่น
ค่ะ
เห็น
อันนี้ทุกอย่าง 20 บาท
ค่ะพี่น้องมาแล้วค่ะ
เออ 20 บาท
หิวข้าว คุณอยากกินข้าวเหรือไปค่ะ
กินแล้วตั้งแต่มื้อเช้ากับหม่ำไข่ปลา
บ้าอย่าว่าทำ
โอ้มันเคยไป
รถตู้เพิ่นมันก็มาจอดตรงนี้
หนูกับบายอยู่ขึ้นรถตู้คุณยายแม่เลย
ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องละมั้งแม่เออสงสัยถ่ายน้ำมันเครื่องแหละ
เออไทยน้ำมันเครื่องหั่นล่ะ รถตู้ข่อยก็พอบ่ได้เปลี่ยนกันสะเกิดสะเก็ด ไปเปลี่ยนตลอด ไปเปลี่ยนล้อหน้าสองล้อล้อหลังเอาล้อหลังมาใส่หน้า
อ๋อ เอายัดไป
อย่าลืมอัน
โอ้เอาล้อหน้าไปใส่หลัง
นะคะ
นี่
อันคันอยากนัวก็ใส่แป้งนัวน้ำเด้อค่ะคุณยาย
นี่ก็เปลี่ยน
ฮะ
20,000 กว่าบาทนี่
ที่รอค่ะนะ
โอ้ยบ่ต้องบอกคุณยาหรอกคุณยานี่เตรียมพร้อมเสมอ
น่าอีกไหน
กระแลมก็ซื้อมาให้แบ้มก็ซื้อมาให้
อะไร
เมื่อเดี๋ยวสิไปหา
ไม่มีรถไปไงไม่มีรถไปลุงตู่ยังไม่มา
มาลำเพลินให้เด็กเด็ก
ลุงตู่มายัง
รับมวน
เราโอเคเลย
เขาจะเปิดวงวันที่ 30
ไม่เห็นใช่ไหม
เมื่อสิโทรหาเราอยู่เลย
แสดง ยังไม่มา
แย่งลูกหลานเด้อเอ้ยเบิกฟ้าเบิกฝนไว้บ่ให้ตก
เอออย่าเพิ่งตกเด้อไปนั่นนะพี่น้องเอ้ย
วันที่จากนี้ไปวันที่28 29 30วันที่1เนี่ยอย่าให้ตกก่อนให้ปลอดโปร่งโล่งแจ้งไปตกทางอื่นก่อนเด้อปูเด้อ
แค่พี่น้อง เนาะแม่
ลูกให้หลานให้ดีน้ำมวนเอาให้ได้เป็นเงินเป็นทองให้ได้จัก ล้าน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 ขึ้นนี่เนาะ
โอ้
ล้านขึ้นนี่ก็โอเคแล้ว
แม่ได้สร้างประวัติศาสตร์น้ำเพิ่นแน่เนาะแม่เนาะ
ให้ได้ล้านล้านกว่านิดๆก็เอาดอก
แม่นให้ได้สร้างน้ำเพิ่นจักเทียเนี่ย
เอาโซ่อิทธิฤทธิ์เบิ่งดูคันแม่นได้คันแม่นได้อีหลีลูกหลานกะ
เออ เออ
สิหาแนวไปเลี้ยงไปให้อยู่ให้กินให้เสบยดอก
วันนี้แม่สุภาพจะมาจุดธูปเบิกทางให้
โอ้
อืม
ปัดฟ้าปัดฝน
มันพายุเขาสั่นละบัดนี้
อายุ
ประเทศจีนแม่น
ถ้าอยู่กับบ่บาดอกแต่ว่าให้ปัดไปทางอื่น
แม่น
ใช่
มือมันขอวันที่30แต่มันแค่
ใช่
บ่
29มันแค่ 29 กับ
บ่ว่า ขอไปตั้งแต่มืออื่นเนี่ย
แม่เขาจะได้ตั้งเวทีเนาะ
ขอไปแต่มืออื่นนี่ล่ะ
29ไง
แม่นบ่แม่
เออ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ล่ะ เธอนี่ ล่ะแม่ ขอไปแต่มื้ออื่นนี่ล่ะแม่เอ้ยจนฮอดวันที่30ฮอดวันที่1พุ่นล่ะเขาเก็บเวทีแล้วเรียบร้อยพุ่นน่ะจังตกมันจังบ่จืนบ่จือ ทางไปทางมามันเละเทะบ่ให้เละเทะให้ปลอดโปร่งโล่งแจ้งหม่องตั้งเวทีก็ได้
กินแซ่บค่ะพี่น้อง
ให้ไปตกทางอื่นก่อนไปตกทางอื่นซะ
แซ่บได้มาเด้อค่ะ
ปัดป้ายไปปูก็ได้
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ยาหมูผู้หมูยาเผือกผู้วัดโน่นนี่เพิ่นนี่วัดโน่นเพิ่นนี่
โอ้โอ้โอ้หมุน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 แม่ลุง
เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งหลานเพิ่นดีคือหยังนี่ตัว
หมุนหมุนหมุน แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บจังเดียว
อืมอร่อยอ่ะ
เนาะ
อร่อยมาก
อืม
แม่สูตรแวะเลย ร้านอันนี้นะแม่
เออนี่ในลาซื้อเจ้าแซ่บเด้
กายศาสตร์
โอ้ยแม่
แม่ลองชิมหน่อยแม่
ของพี่ไม้สุดยอดเลย
แซ่บเด้อคุณย่ากินบ่
เออ
ของบ้าน
จะไม่ให้แม่
ของพี่ไม้บ้านฉันนี่นะ
โอ้ขึ้นซื้อกินประจำเลยนี่แหละแม่ซื้อมา
เออเออ
ว่ามัน
มาอีกหน่อยดิ
เจ้า
เอาไหม
กินเลย
คนรอจังอาย
ถามมาบอกเลยมันเอาพี่ไม้กินอยู่คนเจ้าอื่นบ่กิน
บ่
อืม
มันเห็ดเบาหวานนะพอดี
ส่งผมมากกับเฮ็ดไว้3มื้อ4มื้อ
มันคือกันแหละแม่
มานอนกอง
หนูต้องใส่หมวก
หนูขับรถได้อยู่ค่ะแต่ว่า
หนูต้องใส่หมวก
อยู่ฝั่งไทยกับฝั่งลาวมันบ่คือกัน
นะแม่มันจืดนะ เนี่ยตรงเนี้ย
จะมาเห็นแน่เนาะเท่จังหน่อยเนาะ
ให้มันเริ่มๆเนาะแม่
เออแมนแมนค่ะแม่
มันโน่นโผดมันปีนนะมันปีน
โอ้ยถ้ารถเล็กๆอ่ะท้ายรถใหญ่นู้นบ่เป็นหยังดอก
กับหมองนี้เพิ่น
รถท่านใหญ่หนูเนี่ย
เฮ็ดให้มันดี
เอาไหมคนรอจัง
ฝนตกเลยเขาซ้อมได้แน่เนาะ
หนูบ่ได้ต้องการแข่งกับไผเด้อค่ะพี่น้องแข่งกับใจตัวเองก็พอค่ะขอแต่โอกาสขอแต่พื้นที่
เขาไกลสิฮอดเบิ่งเขาทายสอดสัมผัสกันบ่เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สากมาแล้ว
อุ้ยสากสวยมาก
คน
จากกันมาแล้ว
สากสวยมากสวยมากเลย
สวยมากเลยจ้า
สากสวยมาก
สอง
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพ
ประชาสัมพันธ์เจ้าของ
กล้องคือเอียงเลยแม่ลุง
เงียบเลย
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้ใดมียูทูบเบอร์เท่าไรมา
ไป